สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจอง Channel เนาะครับเนาะเอามื้อนี้ก็จัดแบบโยโย่ไปเลยครับผมมา มื้อนี้ก็มาอยู่กับ Ambzabb เนาะครับเนาะมาเบิ่งครับผมมาเบิ่งของแซบเนาะมาอยู่กับเกมเสียของเฮาเนาะครับเนาะเกมเสีย มาเบิ่งครับผมสิเสียสมชื่อเกมบ่มาจัดไปครับผม ทุน294 บาทเนาะ bet 30ครับผมลองแบบแปลกๆทุนหน่อยลองดันเบิ่งครับผมมา ครั้งแรกก็เว้าไปครั้งสองก็เว้าไปครับผมมา สิพ้นเหลือบ่หรือสิเบิดตูดก่อนนี่ เอาเรียบร้อยครับผมโอ้โหรางวัลก้อนโตเสยครับผมปาดฟุกเขาครับผมเอาก็ได้มาแล้ว600เนาะตอนนี้ก็700ครับผมไปต่อครับผม มาอย่าฟ้าวเซาอย่าฟ้าวเซาครับผม เพื่อมีที่เด็ดเนาะครับเนาะมา จัดไปเอ้ย30 บาทพอทนครับผมพอทนมา บ่มาครับผมบ่มาไปต่อครับผมโอ้โห เว้าเก่งครับผมเว้าเก่งอีหลีเอ้ยเว้าอีกแล้ว เงียบแล้วเงียบแล้วมันคือเงียบแล้วล่ะ โอ้ย เว้าอีกแล้ว จังหวะนี้ บ่ได้เกิด มาเนี่ยเอ้ย48เบาไปครับผมเบาไป ไปต่อครับ โอ้ยบ่ได้ลิ้มอีกแล้ว โอ้ยเว้าอีกแล้ว โอ้ยใจเย็นๆครับผมใจเย็นๆมาแน่นอนเนาะ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเกมนี้มาแน่นอนครับผม ไปต่อครับ30 บาทรักษาทุกโรคอีกแล้ว เอ้ยเงียบครึ่งเงียบจ่อยแท้นอ ไปต่อครับ เอ้ยเงียบอีกแล้วเงียบอีกแล้ว โอ้ยมันสิพอได้เกิดบ่นี่บ่แม่นมันสิเบิดตูดก่อนตินี่ โอ้โหเงียบจ่อยเลยครับบัดเที่ยนี้ ปาด เหนียวเกียร์อีกแล้วเหนียวเกียร์ สวยงามครับผมโอ้โห คันสิมาก็มาแบบบึ้มบั่มเลยครับผมบึ้มบั่มซัมบี้ครับผมโอ้โหได้ไปแล้ว750ครับผม จังหวะนี้โอ้โห พอทนครับผม เอ้ยเอาจังไดดีครับผมสิไปโตหรือสิโพดีครับผม คิดก่อนครับผมคิดก่อน ไปต่อว่าอีกจักหน่อย พอคือบ่ ไปต่อจักหน่อยพอคือ เอาแล้วล่ะ 30 บาทรักษาทุกโรคครับ งั้นก็เอาเท่านี้ก็พอครับผม ก็อย่าลืมครับผม Ambzabb เนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องของจ้อง Channel นำเด้อครับเด้อ